ครับวันนี้เราอยู่ที่ JJR โซล่าเซลล์ สาขาเดชอุดมนะครับ วันนี้ทางทีมเราได้มาติดแผงเพิ่มนะครับ เราติดชุด สาม กิโลวัตต์ไป แต่ว่าแผงที่เราติดมันไม่พอใช้ครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนทำให้แผงรับแสงได้ไม่เยอะ เราจึงมาเพิ่มแผงเพื่อให้ผลิตไฟได้เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้แผงที่เราใช้เพิ่มจะเป็นแผง เจ เอ สี่หกห้า Tier วันนะครับ เราเพิ่มอีก สี่ แผงนะครับ จากเดิมเราใส่ หก แผง เราเพิ่มอีก สี่ แผงเป็นทั้งหมด สิบ แผงนะครับ เราจะได้เต็ม สาม กิโลวัตต์แน่นอน กระเบื้องแบบนี้ก็ติดได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำต่างๆนะครับว่าควรใช้ติดกิโลกี่กิโลวัตต์ดี ควรใช้เท่าไหร่ดี ค่าไฟเท่าไหร่ ควรใช้เท่าไหร่ดีนะครับตัวนี้จะเป็นทำเป็นโครงพิเศษนะครับ เพราะว่าหลังคาไม่ได้เรียบนะครับ ทำให้หันทางทิศใต้จะรับแสงได้เต็มตลอดเวลา